สวัสดีครับ กลับมาพบกับ อี พี ที่สาม อี พี นี้เราจะมาทำปลาหมึกผัดไข่เค็มกัน เอ่อ ต้องย้อนกลับไป สอง อี พี แรกก่อน มือใหม่เนาะ มันก็มีข้อผิดพลาดแบบเสียงจากกล้องหลักหายมั่ง ภาพจากกล้องหลักกล้องเสริมหายมั่งเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ จะนำไปปรับปรุงต่อไป มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า วันนี้เราทำปลาหมึกผัดไข่เค็มเนี่ย เริ่มที่ส่วนประกอบกันเลยนะครับ ส่วนประกอบแรกก็จะมี ปลาหมึก ต้นหอม ผักชี พริกชี้ฟ้าแดง ผักชีเนี่ยเราไว้ใช้โรยหน้าตอนเสร็จ กระเทียมรากผักชี ไข่เค็มแดง วันนี้เราใช้ห้าฟองนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกเผา ใช้แบบอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส อันนี้เราใส่ขวดมาเนาะ วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่าในพริกเผาที่เราสูตรที่เราใช้เนี่ย มันจะค่อนข้างหวานอยู่แล้ว มันจะหวานหอมอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกินหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า จะเห็นว่าเราไม่มีน้ำมันพืชนะครับ เพราะนี่ เรามีน้ำมันพริกเผาอยู่แล้วเนี่ย เราแล้วเราก็ต้องใส่พริกเผาเนี่ย เดี๋ยวเราใส่น้ำมันพริกเผา ตั้งแต่ทีแรกเลย พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันพริกน้ำมันของพริกเผาลงไป ตามด้วยกระเทียมรากผักชี เบาไฟลงหน่อย ผัดพอหอม วันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทำไม่นานก็เสร็จ พอหอมเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปลาหมึกลงไป วันนี้เราใช้ปลาหมึกแบบ เราใช้ทั้งหมึกกระดองแล้วก็หนวดหมึกด้วยนะครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กผสมกัน เรายังไม่ใส่น้ำเพิ่มนะครับ เพราะ ปลาหมึกเนี่ยมันก็อมน้ำอยู่ รอน้ำจากปลาหมึกออกมาก่อน ดูว่าต้องใส่เพิ่มเยอะเพิ่มน้อยขนาดไหน เดี๋ยวมันจะชุ่มไปมันจะกลายเป็นแกง มันก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับ คือเอ่อเพื่อนๆบางคนก็เห็นว่า เฮ้ยทำไมใส่ไม่ใส่น้ำมันเลยใส่น้ำมันน้อย ผมเนี่ยเป็นคนที่ก็ออกกำลังกายเนาะฟิตเนสเนาะไม่ได้ชอบน้ำมันเยอะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทำอาหารคลีนจ๋าอะไรขนาดนั้น คลีนจ๋าก็กินได้ แต่เพื่อเมื่อ เรามาแชร์ประสบการณ์ร่วมร่วมกันเนี่ย ก็ คือทำอาหารเหมือนที่คนทั่วไปกินกัน แค่ปรับลดปริมาณน้ำมันลงบ้าง ผมไม่ชอบอ่ะ มันเลี่ยน <laughs> ถ้าใส่น้ำมันเยอะ ขออนุญาตใส่ไว้ในครกก่อนนะครับ เผื่อใช้ วัตถุดิบเนี่ย บางทีควบคุมไม่ได้เนี่ย อย่างปลาหมึกบางทีก็ปกติ บางร้านก็ เหมือนแช่น้ำเกลือมาเค็มไปเนี่ย อย่างร้านเนี่ยเค็มเนี่ย เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า น้ำตาลปี๊บเนาะ ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไป เอ่อ ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปด้วยเลยนะครับ ไข่เค็ม พริกเผา น้ำมันหอย ในการทำอาหารเนี่ย เพื่อนๆต้องคนที่ทำอาหารเนี่ยต้องเจอกันอยู่แล้วแหละ วัตถุดิบที่เราไม่ได้ผลิตเองเนาะ ควบบางทีควบคุมไม่ได้ บางทีอ่ะเครื่องแกงอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้เป็นคนตำเอง เราก็ ซื้อเข้ามาแหละเนาะ ถ้าเป็นร้านเจ้าประจำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอันนี้อร่อย เราจะซื้อประจำ แต่บางทีเราไปแล้วเนี่ย ร้านประจำมันปิด เราก็ต้องเปลี่ยนร้าน พอเปลี่ยนร้านปุ๊บ อ้าว กลายเป็นรสชาติไม่เหมือนเดิม สูตรเดิมเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีปรับแก้กันบ้าง แม้กระทั่งปลาหมึกเนี่ย อย่างอันนี้ปลาหมึกเนี่ยแช่น้ำเกลือมาจะเค็ม เราก็ต้องมีปรับรสนะครับ มีปรับสูตร เราซีอิ๊วขาวมา ก็ไว้ก่อน เพราะปลาหมึกมันเค็มแล้ว อืม กลิ่นไข่เค็มหอมขึ้นมาเลย อันนี้เป็นไข่แดงเค็มอย่างดีเลยนะครับ เราจะเติมน้ำลงไปนิดหนึ่ง ตอนแรกกะจะใช้น้ำที่รวนปลาหมึก เมื่อเค็มไปเราก็ต้องเอาออก ก็ต้องใส่น้ำเปล่าเข้าไปแทน ใส่ได้อยู่ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง ตามด้วยต้นหอม พริกชี้ฟ้า พริกแดงเนาะ ผักชีไว้โรยหน้า ปิดไฟได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ปลาหมึกผัดไข่เค็ม เป็นไงครับ น่าทานไหม เดี๋ยวรอให้เย็นสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวมามาทานด้วยกัน อันนี้เราไปราดข้าวมาแล้วนะครับ จะมากินพร้อมกัน นี่กินคู่ข้าวสามสีด้วย กินโชว์กล้องด้วย ตอนทำลืมพูดไปอย่างหนึ่ง ถ้าใครหาไข่แดงเค็มไม่ได้ก็ ไปซื้อไข่เค็มแล้วก็ควานเอาเฉพาะไข่แดงก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมว่ามัน นวลไม่เท่า อร่อยไม่เท่า แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้แทนกันได้นะ ไข่แดงเค็มเนี่ยซื้อมาแพ็ค มันก็จำนวนฟองเยอะอยู่ ฟองหน้าเลยว่าจะทำยำหมูยอไข่แดงดู จะ อี พี ไหน เพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สูตรพวกสูตรพวกเนี้ยแต่ใน Google ก็เจอแล้วแต่ว่าสูตรใครจะปรับแต่งอะไรตรงไหน แต่อย่างที่บอกไปตอนทำว่า วัตถุดิบเนี่ย บางทีเราเปลี่ยนร้านหรือเราซื้อร้านที่เคยไม่ ซื้อร้านที่ไม่เคยซื้อเนี่ย เราควบคุมไม่ได้ พอเราควบคุมไม่ได้เนี่ย บางทีอันไหนที่แบบ เรา เหมือนใช้ความเคยชินก็ได้ อย่างปลาหมึกเนี่ยอ่ะมันมี ความเค็มมีน้ำเกลือเราก็ต้องพอรวนเสร็จน้ำออกมาเราต้องชิมก่อนว่า หมึกร้านนี้เป็นไงแช่น้ำเกลือมาเค็มมากไหม เราต้องปรับรสส่วนผสม ปรับเพิ่มรสส่วนผสมลงไป เพราะบางที เราไปเอาสูตรจาก Google มันเนี่ย เราใส่ปริมาณก็เขาเลยชั่งตวงวัดเป๊ะๆแต่ ทำไมไม่อร่อยเหมือนเขา บางทีก็คือวัตถุดิบเนี่ยสำคัญหนึ่งสอง ก็ไฟ อย่างข้าวผัด ถ้าใช้ กระทะเหล็ก ก็จะอร่อยกว่าใช้กระทะเหล็กใช้ ข้าวแห้งๆ ข้าวยิ่งข้าวเย็นพดเก็บไว้ทิ้งสักคืนนึงเนี่ยจะดีเลย ฝากเพื่อนๆเคี้ยวให้หมดก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อี พี หน้า จะมาทำอะไรโชว์ รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ